สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อแห้งกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามแนวทางของหลวงตาจ้อยนะครับ หลวงตาจ้อยงวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นก็ฝันดีดีนะครับ ฝันเกี่ยวตะเลขสอง ฝันว่าผู้ชายสองคนขี่จักรยานฝันว่าผู้ชายสองคนไปใส่เบ็ด เออ มันก็มาหาสอง แต่ว่าเพิ่นก็บ่เอะใจเพิ่นก็ตีไปตัวใหม่ เอางวดนี้ก็มาฟังเบิ่งใหม่นะครับ มาตามเบิ่งใหม่เกี่ยวกับแนวทางโชคลาภของ หลวงตาจ้อยเพิ่น นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องเด้ออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันนะครับ ผมว่าหลวงตาเพิ่นได้แนวทางตัวใดมาฝากครับ หลวงตากราบนมัสการครับผม
พรเจริญพร
เป็นไงครับทางพุ่นฮ้อนบ่
โอ้หนาวเท่านี้
ฮะทางพุ่นหนาวบ่ครับ
อืม หนาวมามือสองมือ เย็นเย็นมือเย็นช่วย
อืม
ๆลม ลมวนๆก็หนาวเลย เองไปออกตัวเก่า
โอ้ยคนอกหักเลยล่ะ มันไปเฮ็ดเส้นตัวเก่าครับ
ออกแล้วไปออกตัวเก่า มักหกสองสองหกคนแล้วเลขเนาะ หาสองมาออกตัวเก่า
มาออกหาสองตัวเก่าออดหลอด <laughs> เอฟ ซี ก็โอ้ย
ออกแถม
ต้มออกแอกออกแอกแต่ว่าบางคนก็ถืออยู่บางคนก็บ่ถือแล้วเนาะส่วนหลายบ่ถือ
ไปที่มักแล้วเลขตัวเก่า ออกไปตัวอื่นบ่ปัด
อืม
หาสองบนมาออกหาสองล่าง หาบนหาล่างเนาะ ไปน้ำกันอาลาดมาเลย
อาดลาดเลยเนาะ
อืมกันหาบนก็มันมาหาล่าง ไปน้ำกันเลยเลย ฝันมันนี้ก็ได้ถ้าสองถ้าสองจำนวนสองอย่าง
ครับ
ฝันเจ้าตะเลขสอง อันนี้มันหาสองตัวเขา
บ่ได้ฝันว่าเป็นเก่าเนาะ
มันมาผู้ชาย อ่า
ฝันเกี่ยวแตาสองซื่อๆเนาะ
ผู้ชายไปเบ็ด
อืม
ไปเบ็ดสองคนมาขี่จักรยานสองคน
คันแม่นคันแม่น
เป็นพวก
คันแม่นอันเอะใจ มันก็สองห้าห้าสองนี่คน แม่นผู้ชายผู้นั้นก็ตีเป็นห้าเป็นหก
อ่าผู้ชายก็นั่งหาน้องหก
มันก็ตัวเก่านี่แหล้วก็เลยบ่เล็งใส่
ผมมัก
<laughs> ผมก็บ่เล็งใส่ครับ
มันบ่มักแล้วหาสองก็คัดออกมันออก เราต้องหกสองสองหก เอาไม่หมด
ครับ
เอาไม่เอาไม่ <laughs> หลุดอีกแล้ว ยืนตัวเก่าถือยาก
เป็นเรื่องปกติเขาแน่หลุดแน่
อืม มาดา
เขาอย่างเดียวเลยเขาเจ้าก็สิเซานำ
วันนี้หลวงตาเฮ็ดแล้ว
ได้ก็ครับ
สูตรคำนวณเฮ็ดไว้แล้ว
ครับผม
วันนี้หลวงตาจะ เอาเป็นเลขปักหลักลงไป
ครับ
มันจังสิบ่หลุด
ครับ
คันเลขปักหลักหลวงตาสามตัวนี่บ่มีหลุด
อืม
ประกันได้เลย ภายในสามตัวนี่ แล้วก็เลขเลขงามหมด เลขเป็นตัวงาม สามตัวมันมี เก้ามีแปดมีเจ็ดบน
มีเก้า
เลขปักปักหลักซื้ออย่างนี้
มีแปดมีเจ็ด
มีเก้ามีแปดมีเจ็ดเลขปักหลักให้ซื้ออย่างนี้แหละบ่มีพลาด
ครับ
หลวงตาจับคู่ จับตัวเลขเก้า หลักเก้ากับหลักแปด หลักเจ็ดนี่มันบ่บ่เด่นปานใด
อืม
มันก็เป็นตัวรองหลักเจ็ด
ครับ โตมาประกบเนี่ยครับ
แปดกับเก้าจังไหนก็มาให้เห็นตัวนึง
ครับ
จับคู่มันก็มี สองเก้าสาม
มีสองเก้าสาม
อ่า สองเก้าสามหนึ่งเก้าแปด
มีหนึ่งเก้าแปด
อ่ามันมีสองคู่เลยบนสองคู่ล่างสองคู่ กันสองตัวมันก็มีเก้าสามสองแปดเท่านั้น
มีเก้าสามกับสองแปดบ่ครับสองตัว
เออ สองคู่เท่านั้น มันเลขล่างมันมี เก้าหกแปดห้า
ล่างนี่จะมีเก้าหกแปดห้า
อ่าเอางามอีหลีเลยเลขเก้าหกกับแปด หลวงตาคิดว่าไงกับมากก่อนเพราะว่าเลขปักหลักมันมันไม่หลุดแต่ก็ เนี่ยภายในสามตัว หลักเก้าหลักแปดหลักเจ็ด ว่าหลวงตามันใจเข้ากับแปดงาม อันนี้ก็ต้องมา บ่ตัวใดก็ตัวนึง เก้าหก
ข้างล่างนี่มีสองหางมีเก้าหกกับแปดห้าเนาะครับ
อืมวางมีสองคู่เก้าหกแปดห้า เลขปักหลักมันบ่หลุดดอกตะเกาเลขหลวงตา มันสิอยู่ในภายในสามตัว เก้าแปดเจ็ดมันเลขปักหลัก
แต่ว่าเกียรตินี่สิบ่เด่นเท่าหมู่เนาะครับ
อืมเจ็ดพอเรียนหลวงตาเลยบ่บ่จับ
อืม
ทั้งมันสิหลายตัวนะจับหลักเจ็ด นี่เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ด
มันมันสิเพิ่มไปหลายติ
เออมันสิหลายตัวหลวงตาบ่บ่จับ
อืม ก็เลยเอาแตะโตมันแห้งๆแม่นบ่ครับ
อืมตัวเด่นๆเลยแปดของเขา
ตัวที่มันมาแห้ง
ตัวที่มาเนี่ย
งวดนี้แม่นนี่ดีละเอ้าบาฟ้าไว้ก็บ่ฟังทางเขา
<laughs>
อืม
ว่าเลข
ตัวเด่นตัวเด่นนี่เก้าสามเนาะครับเนาะ
เออ
เพราะว่าผมเบิ่งแล้ว หลายสำนักมาเลยเก้าสามโอ้ยเด่นสามแต่ว่าเด่นสามล่างนี่บัดนี้เขาเจ้าเด่นสามล่างเป็นส่วนหลาย
อืม มันก็ต้อง คนบนคนล่างแล้วเอาให้ครบแล้ว
ก็สิจังซั่นตัวครับไป
อืม
ให้เต็มที่เลยนั่นแหล้ว
ต้องเอา บนล่างครับโถน้ำมันต้องครบ
แต่ค่อยสิบ่พลาดแหมครับ
อืม
คันเอาแตะบนบัด ขาล่าง บัดจั่งหนึ่งเอาล่างไปออกบนบัดจั่งหนึ่งเอาบนไปออกล่างเลยได้เอาทั้งสองอย่าง
อืม เอามันครบแล้ว บนเอาล่างเอา ตัวกลับน้ำเสร็จ
ก็มันระแวงนะครับมันบ่กล้าเอาอย่างเดียวเด้เอาบนไปนำคือเก่าคันเอาล่างแล้วก็เอาบนไปนำมันเป็นระแวงอยู่บ่เซาเทื่อไหมครับ
ไปทั่วกันยังว่าเลย
หลายงวดแล้วผมก็บ่โชคดีครับ สามงวด
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้ ไปเรื่อยๆ
รอแต่ปีใหม่นี่แหละครับเอามันเปลี่ยนปีเปลี่ยนพศไปหาเที่ยดวงมาครับ
เออ ไม่ก็สิดวงมากแล้วบัด
หาเที่ยดวงมาช่วง
เออ
อ่าหลังปีใหม่ไปนี่
ปิดที่นี่ก็สิดวงดีแล้วน้องพอแห้งต่อกัน
สาธุสาธุผมอยากโชคดีอยากดวงดีอยู่
จับหมดเงินเงินเงินแสนไปแล้วโอ้ถ้าเงินพัน
อืม ครับ
ปีสิมาเด้อ
โอ้ให้ได้ เงินหมื่นเงินแสนนำเขาเจ้าเนี่ย <laughs> เออบ่ถูกโดนแล้วผมก็ได้
อ่า <laughs> หลวงตาฝันเด็ดๆทักกัน
ครับ
วันเมื่อใดก็จับไปถ้าสองถ้าสองแก่บ่ออก
ผมก็สิว่าสองห้าอยู่สองห้าสองหกแต่ว่าหลวงตาเพิ่นตีไปทาง
อ่า
สองอื่นน่ะนะผมก็เลยบ่บ่ตีนำนะครับ
อ่า มันตัวเก่ามันออกมันบ่มักเลยเฮ็ดตีใส่สอง เราถ้าสองหกสองเจ็ดเป็น
ครับ
ใส่เบ็ดสองคน
ผมภาวนาอยากให้
แต่บ่ได้
ความฝันกับเลขไปนำกัน
แต่บ่ออกจักนะ
อืม มันก็มาอยู่แต่ว่าตีบ่ออกแปลบ่ออกคือว่าล่ะครับ
คันผู้ชายหลายคนเป็นหกจะเป็นหกเป็นห้าอันนี้มันเป็นห้า
ให้ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีนำหลวงตาเด้องวดนี้
อ๋อได้ใส่ปีใหม่เด้อมีสุขลาภสุขปูทุกคนเด้อ
ครับ ครับ เอาเอาเน้นตัวนี้ละไปก้อนรถเก้าสามนี่ละไปก้อนหมู่รถ
อ่าเก้าสามตัวเดียว
ครับผม เอาผมบ่รบกวนหลวงตาแล้วครับผม
พรเจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับผม